ครับเพื่อนๆ ผมเดินมาเนี่ยแบบเนี้ย สายตาก็อยู่ที่ช่องอากาศหมดเลยนะครับ ทุกเส้นทางจะอยู่ช่องอากาศหมดสายตาผมนะ ผมจะไม่มองนะครับในพุ่มแบบนี้จะไม่มองว่ามันอยู่ข้างทางหรือเปล่าผมจะมองนี่ครับช่องอากาศอย่างเดียวเลย เอาสายตาเราเป็นเกณฑ์นะครับ มั่นใจในตัวเรา นี่ครับ ผึ้งบินเข้าไปทางนี้ครับ3 ตัว ผมนั่งมองอยู่สักพักหนึ่งผมก็เดินมา ทางนี้อีก ครับ ผมเดินเข้ามาทางนี้ช่องนี้ แล้วพยายามมองนะครับตรงนี้ นะครับเขาจะมีมาห่างๆครับผมคิดว่า เป็นหลังเมื่อวาน อยู่ใกล้เคียงกันนะครับห่างกันประมาณ50 เมตรเอง แต่ว่า เมื่อวานผมเอาแค่หลังนั้นก่อน เพราะว่าผมไม่มั่นใจครับว่าทางนี้มีหรือเปล่าแต่ก็ นี่ครับ เดินเข้ามา นี่ผมเดินเข้ามานะครับ ป่านี่รกมาก รกมากเลยไม่รู้จะเจอหรือเปล่า ยังไม่มั่นใจนะครับ <coughs> เพื่อนๆดูเอาสิครับ กิ่งหน้าเกาะเกิน แต่ไม่รู้เกาะหรือเปล่ายังไม่มั่นใจนะครับ ต้องดูไปเรื่อยๆนะครับ มองไม่เห็นช่องอากาศด้วยแต่รู้ว่ามันบินเข้ามาทางนี้แล้วครับ พยายามเดิน ระวังหน่อยครับตรงนี้ เพราะมันรกมาก มันรกมากเกินไป นะครับ มันรกแบบนี้เลยนะ ถ้าเจอก็น้ำนะครับ <laughs> ครับขอรังใหญ่ๆเถอะ ขอให้มันเป็นรังใหญ่ๆเถอะ พอสู้ได้อยู่ครับรังใหญ่ๆ ไปเกาะตรงไหนของเขา ครับแวบมาดูช่องอากาศหน่อยนึง ช่องมีน้อยครับ ไปดูช่องอากาศหน่อยหนึ่ง จะทวนแสงน้อยๆครับ อาจจะมองไม่เห็น ไปต่อกันเลยครับ ยังไม่เจออะไรนะครับ ดูกิ่งเลยครับ กิ่งหน้าเกาะเกิน ดูแต่ละกิ่งของเขาครับ หน้าเกาะเกินครับเพื่อนๆ ถ่ายให้เพื่อนๆชมบรรยากาศนี่เลยแหละ นี่มันบินเข้ามาตรงนี้ ก็ต้องอยู่แถวนี้นะครับ จะลบสายตาไปข้างใน ตรงนี้ก็ไม่มีนะครับ มันต้องอยู่แถวๆนี้แหละ อยู่ที่ว่ามันหมกอยู่ตรงไหนแค่นั้นเองครับเพื่อน อยู่ตรงไหนเอ่ย เก่งหน้าเกาะเกิน อยู่ตรงไหนเอ่ย ครับ ยังไม่เจออะไรเลยนะครับ บินมาทางนี้ ก็ต้องอยู่แถวนี้ใช่ไหมครับ นี่พยายามเดินวนทั่วป่าแล้วนะครับเพื่อน ลุ้นกันไปครับ ลุ้นอย่างเดียว นี่ก็ไม่มี อันนู้นก็ไม่มีครับ จะได้เจอไหมเอ่ย เป็นเรื่องที่ยากสุดๆเลยนะครับ ตามผึ้งแบบนี้ กับป่าแบบนี้ <laughs> ยากมาก เกาะตรงไหนเขาล่ะ จะสุดป่าแล้วเนี่ย ไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ จะไปเกาะตรงไหนของเขา มันก็สุดแล้วนะครับเพื่อนๆ สุดแล้วก็ยังไม่เจอเขาโอ้โหดงมามุ้ยตายแล้ว แย่แล้ว <laughs> โอ้ มีคอนเก่าครับ หนึ่งคอน ไม่รู้ใครปาดไว้ไม่เลี่ยม โอ้ ทวนแสง ใครปาดไว้ไม่รู้ครับไม่เลี่ยมด้วย ยังไม่เจออะไรทั้งสิ้นนะครับ พยายาม สอดสายสายตาแล้ว หาจนจะรอบแล้วนะครับ ยังไม่เจออะไรเลย <laughs> จะเจอหรือเปล่าหรือว่าบินเลย ไม่น่าเลยครับ หมาแบบนี้ไม่น่าเลย อยู่ในป่านี้นะครับ เพียงแต่เรายังหาไม่เจอแค่นั้นเอง ดูกันไปยาวๆนะครับเรื่อยๆ ต้นไม้แต่ละต้นโอ้โหน่าเกาะทั้งนั้น ดูช่องอากาศนะครับ มีเหมือนตัวบินครับ แต่ว่าไม่รู้ใช่หรือเปล่า บินขึ้นบินลงอยู่ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับ ต้องไปดูโคนต้น ก็ไม่เห็นนะครับ ยังไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น ขอนเก่าผมก็ไม่มี เอ๊ะ อยู่ตรงไหนเขานะ ลุ้นกันไปดูเรื่อยๆนะครับ ไม่เจอก็ไม่ว่ากัน บ่ายวันนี้มีนัดหนึ่งหลังครับ เขาว่าหลังใหญ่อยู่เตี้ยด้วย อยู่หลังบ้านคนครับ ต้องเข้าไปลุ้นกัน ไม่ยักษ์กำหมีนะครับ กิ่งแบบนี้ โอ้ สุดยอดนะครับ แต่ละกิ่งแต่ละกิ่ง ถ้าเกาะนี่สวยเลยอะ <laughs> ไปทางไหนเขาหมดวะ ครับเพื่อนๆ หลังจากที่เรามุดอยู่นาน มันเดินเข้ามาเจอป่ากระถินครับ นี่ครับ หลังใหญ่มากเลย 1 เมตรครับ ได้ครับ 1 เมตรได้ เกาะต้นพุทรานะครับ นี่นะครับ นะครับ เกาะต้นพุทราเอ็นเอ็นครับ หัวน้ำโอเคอยู่ หลังกำลังสวยแล้วครับ แบบนี้สวยมากเลย หลังนี้ กว่าจะจับตัวได้นะ โอ้โห แต่ละตัวนี่ไม่ใช่เล่นๆนะครับเพื่อนๆ ใหญ่นะครับ เดี๋ยวหลังนี้เดี๋ยวให้พันเอสจัดครับ หลังนี้นะครับ ใหญ่ เดี๋ยวให้พันเอสมันขึ้นต้นน้ำมั่ง ผมขึ้นเบื่อแล้ว <laughs> นี่ระหว่างรอพันเอสนะครับ เดี๋ยวเราออกไปรอรับพันเอสก่อน พันเอสชักช้าครับ พันเอสไม่ทันกิน ครับ ขอถากถางนะครับ เสียงมาแล้วครับ พันเอส หมกงกอยู่ตรงนี้นี่เอง ดูกันเอานะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ผมมองช่องนี้ เขาบินเข้าช่องนี้เลยครับ บินเข้าช่องนี้ <laughs> ออกมาเสื้อแขนสั้นเลยนะวันเนี้ย ออกมาเสื้อแขนสั้นมันร้อนครับเพื่อนๆ กลับบ้านไปกินข้าวกินปลาเสร็จ รอบเช้าเจอหลังหนึ่งครับ แต่อ่อน เอาไม่ได้ ก็มารอบบ่ายนี่ครับ มารอบบ่ายนี่พรานเอสมาแล้วครับ พรานเอสมาแล้วครับ เดี๋ยวให้พรานเอสจัด ผมไม่ขึ้น เฮ้ย ขี่เข้ามาเลย เดินเข้ามาเลย พรานเอสมาจอดรถพอดีครับ หลังใหญ่ครับ เดี๋ยวให้พรานเอสจัดครับ น้องๆ จะได้มีคลิปหลังใหญ่ๆ มั่ง
นี่ตัวยังมีอะ
ฮะ
ตัวตรงนู้นยังมีอะ บินมา
ปล่อยมันเถอะ <coughs> หลังนี้หลังเดียวจบ พอแล้ว วันนี้ <laughs> เตรียมตัว เตรียมตัวขึ้นยัง
เตรียมแล้ว
เตรียมพร้อมนะ
พร้อม
เออ รู้เรื่อง ดู เอา พรานเอส เอา ใหญ่ไหม
โอ้ สุดยอดครับ นี่ไม่ได้หลอก นี่ของจริงนะ
ไม่ได้หลอกเลยนะ บอกว่าใหญ่
โอ้
ให้น้องๆ จัดมั่งหลังใหญ่เนี่ย
ไม่อ่อนหรอก สวยพอดีเลย
กำลังสวยเลยแหละ
กำลังจะเต็มเลย
รุ่นเดียวกัน เชื่อได้
ไม่เกาะอยู่ป่านี้เดี๋ยวต้องมีอีกเนี่ยผมว่านะ พี่เดินทั่วยังนะ